เราขายมีสองขนาดนะคะขนาดแรกคือเจ็ดร้อยกรัมเจ็ดร้อยกรัมเราขายถุงละสามสิบห้าบาท
ครับ ครับ
ถ้าเกิดสามถุงก็หนึ่งร้อยบาท
ครับ
แล้วก็ขนาดห้ากิโลห้ากิโลเราขายสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อืมสองร้อยห้าสิบบาท
มันชินแหละเนอะ
เอ่อกล้ากล้าจับแล้ว
มันชินแหละ
ค่ะลูกค้าก็จะส่งภาพมาให้ดูนะคะบอกว่าต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับมาค่ะจากที่ว่าใบเขียวใบจะเป็นสีเหลืองหรือไม่ออกดอกอะไรเลยค่ะปรากฏว่าใส่ปุ๋ยของเราเข้าไปนะคะก็คือใบสวยงามมากใบจะแววแล้วก็ดอกก็จะสีสดสวยค่ะ
อืม อืม
นี่กระมังส่วนอันนี้คือ
นี่ด้วย
ตอนที่ใส่ใส่แค่นี้เองนะ
อ๋อเหรอ
คือในช่วงเป็นครูอ่ะเราก็เราก็คือมนุษย์เงินเดือนนะนะคะมนุษย์เงินเดือนแล้วก็ทีนี้บังเอิญว่าโควิดเราก็ไม่สามารถที่จะออกไปสอนได้พอไม่ออกไปสอนออกไปสอนไม่ได้ก็คืออยู่บ้านอยู่บ้านเฉยๆทำยังไงก็เลยน้องเขาแนะนำมาว่าน้องสาวแนะนำมาว่าให้ไปทดลองทำปุ๋ยไส้เดือนได้ไหมอะไร
ครับ ครับ
ใช่เนี่ยใส่แค่นี้เอง
ใช่ค่ะต่อหนึ่งกะละมัง
แต่พอ
มันขยาย
เนี่ยมันขยายนี่ของ
มันขยาย
แสดงว่ามันขยายเร็ว
ขยายเร็ว
คุณผู้ชมครับในช่วงโควิดระบาดอย่างนี้นะฮะทางช่อง march tv ของเราก็พยายามที่จะหาอาชีพ อาชีพที่แปลกๆ อาชีพที่อาจจะได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็หลายคนนะฮะได้นำเอาความรู้ในหลายๆเรื่องมาประกอบอาชีพ วันนี้เราจะมาดูนะครับ มาดูเรื่องของการเลี้ยงไส้เดือน เลี้ยงไส้เดือนเขาเลี้ยงไปทำไม เขาเลี้ยงทำปุ๋ยนะฮะไปดูว่าปุ๋ยไส้เดือนเขาทำยังไง แล้วก็มีความต้องการของตลาดหรือว่ามีประสิทธิภาพในการทำให้พืชเจริญเติบโตยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันครับเสาร์อาทิตย์มาอยู่ที่นี่เลย
เนี่ยอันนี้ของกระมังหนึ่ง
ครับ
เท่าตัวเดินเท่าตัวอีก
อาหารมันหลักๆคืออะไร
ขี้วัว
ขี้วัวครับ
สวัสดีค่ะชื่อสุพินนาแก้วทองคงนะคะชื่อเล่นชื่อว่าจ๋าค่ะ
ครับคุณจ๋าเมื่อก่อนเนี่ยทำอะไรอยู่ฮะ
อาชีพเป็นครูค่ะ
อ๋อที่เป็นครูนะครับ
ใช่ค่ะ
ฮะแล้วทำไมเรามาเลี้ยงไส้เดือน
คือในช่วงเป็นครูอ่ะเราก็เราก็คือมนุษย์เงินเดือนอะนะคะมนุษย์เงินเดือนแล้วก็ทีนี้บังเอิญว่าโควิดเราก็ไม่สามารถที่จะออกไปสอนได้พอไม่ออกไปสอนออกไปสอนไม่ได้ก็คืออยู่บ้านอยู่บ้านเฉยๆทำยังไงก็เลยน้องเขาแนะนำมาว่าน้องสาวแนะนำมาว่าให้ไปทดลองทำปุ๋ยไส้เดือนได้ไหมอะไรอย่างนี้ก็เลยทดลองทำก็เลยพาเด็กๆมาทดลองทำกันนะคะ
ครับ ครับ อืม
ถือว่าหนึ่งเป็นการหารายได้เสริมในช่วงโควิดด้วยสองก็คือเราห่างไกลจากโควิดแน่นอนเพราะเราอยู่แต่สวนเราไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะแล้วก็อย่างน้อยมีกิจกรรมให้เด็กๆเขาได้ทำกันห่างไกลจากเกมอีกด้วยค่ะ
อืมครับ ครับ
นี่น้องไอ้มานั่งแล้วนี่ อะ
โอ้
นี่ก็มาโตอยู่เนี่ย
อืมครับผม <laughs> เริ่มต้นเริ่มต้นเราไปได้เอาเราไปหาความรู้เรื่องของการเลี้ยงไส้เดือนจากไหนฮะ
เริ่มต้นจริงๆคือไม่มีความรู้ทางด้านไส้เดือนเลยนะคะแต่ด้วยความที่ว่าเอ่อพื้นฐานคือน้องสาวอ่ะเป็นคนที่จะต้องคือเขาออกไปทำรายการเยอะแล้วก็มาคุยกันว่าเนี่ย
อืมครับ อืม
ทำปุ๋ยไส้เดือนได้ไหมทำปุ๋ยไส้เดือนกันดีกว่าเพราะว่าปุ๋ยไส้เดือนหนึ่งมันเลี้ยงง่าย
อืม
สองตอนนี้คือถามว่าความต้องการของตลาดยังไม่เป็นที่รู้จักกันมากนักเหมือนกับว่าเรากำลังจะบุกเบิก
ครับ
กำลังจะเริ่มต้นก็เลยโอเคก็เลยทดลองก็เลยไปหาข้อมูลไปหาข้อมูลไปสืบไปหาไปศึกษาหาความรู้ไม่ว่าจะเป็นไปถามไปถามเกษตรกรที่เขาทำปุ๋ยไส้เดือนโดยตรง
อืม ครับ
แล้วก็ศึกษาจากจาก YouTube
อืมครับอืม
ด้วยค่ะคือหาหลายๆ หลายๆแหล่งก็เลยตกลงว่าลงมือทำพอลงมือทำปั๊บในช่วงในช่วงแรกๆก็คือคนจะไม่รู้จักจริงๆนั่นแหละค่ะอาจจะรู้จักในเฉพาะกลุ่มเกษตรกรที่เขาทำด้วยกัน
อืม ครับ
แต่บุคคลภายนอกยังไม่รู้จักแต่พอว่าเราได้เราได้ลงมือทำเราได้ลงมือทำแล้วเราก็โปรโมทโปรโมททาง Facebook ก็เริ่มมีคนสนใจพอเริ่มมีคนสนใจปั๊บช่วงแรกๆเราก็เอาไม่ทัน
อืม
เราเอาไม่ทันเราจะทำยังไงดีก็เลยต้องต้องเพิ่มต้องเพิ่มปริมาณต้องเพิ่มปริมาณแต่ถามว่าเออใช้ใช้เวลานานไหมในช่วงแรกๆค่ะเราก็ต้องใช้เวลานานเหมือนกันเพราะว่ากว่าจะได้มาแต่ละหนึ่งล็อตมาต้องใช้ระยะเวลาประมาณสี่สิบห้าวัน
อืม ครับ อืม อืมสี่สิบห้าวัน
ใช่ค่ะ
ครับสี่สิบห้าวันเริ่มแรกขั้นตอนเอาขั้นขั้นตอนคร่าวๆนะฮะขั้นตอนคร่าวๆเริ่มแรกเราต้องทำยังไงก่อนฮะในการเลี้ยงไส้เดือนเนี่ย
อย่างแรกคือต้องมีพันธุ์ไส้เดือน
ครับ
นะคะต้องมีพันธุ์ไส้เดือนหลังจากที่มีพันธุ์ไส้เดือนปั๊บเราก็เอาพันธุ์ไส้เดือนนี้แหละค่ะไปใส่ในในขี้วัวขี้วัวนี้นะคะเราจะต้องเอาขี้วัวนี้ไปไปแช่น้ำก่อนต้องเป็นขี้วัวแห้ง
อืม ครับ
เป็นขี้วัวแห้งไปแช่น้ำเพื่อที่จะคลายความร้อนของขี้วัวก็เอาพันธุ์ไส้เดือนนี้ค่ะไปใส่ในขี้วัวที่เราแช่น้ำแช่น้ำไปประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะแล้วเราก็เอาขี้วัวค่ะไปแยกใส่
อืม
เอ้ยไปเอาไส้เดือนไปแยกใส่ในขี้วัวค่ะ
อืม ไอ้ซ่อนเดินไปเลย
รอบรอบรอบนู้นเราจะเราน่าจะร่อนอาทิตย์หน้า
อืมครับ เออ ขี้วัวที่เอามาใส่ต้องเป็นขี้วัวแห้งไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่
อ๋อต้องเป็นขี้วัวแห้ง
อยู่ต้นมันต้นมัน
รอบ
ที่ปิดนี้เพราะว่า ตาเลี้ยงไก่ด้วยมันมาเคลียร์แต่จริงๆงั้นไม่ต้อง
อ๋อไก่มาเคลียร์
ไก่
ปิดก็ได้
จริงๆไม่ต้องปิดนะ
แล้วเป็นไก่ไม่ใช่ไก่พันธุ์อะไรนะเป็นพันธุ์ธรรมชาติไก่ป่า
อ๋อไก่ป่าไก่บ้านนี่ฮะ
อ่าไก่ไม่ใช่ไก่บ้านไก่ป่า
ไก่เถื่อนไก่เถื่อน
อ่าไก่เถื่อน
อ๋อครับ
นู่นน่ะอยู่ตรงนั้น
มันยังกระมังใหญ่เราจะเอา
อืม
อันนั้นพ่อแม่พันธุ์ไว้
เพราะแม่พันธุ์
อ๋ออันนี้อันนี้แม่พันธุ์
น่าจะเยอะมาก
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวให้ดูก็ได้
อืมครับ
เพราะที่นี้ไก่ป่านี่มันไม่มีแล้วสูญพันธุ์แล้ว
อ๋อครับ
เลยเอาเอามาเลี้ยงไว้
ฮะ
ขอเขามา
อ๋ออันนี้อันนี้คืออันนี้คือ
เราเราเพาะแม่พันธุ์ไว้ค่ะ
กี่กี่วันฮะอันนี้อันนี้
อันนี้ก็ระยะเวลาเท่ากันเลยค่ะ
เก้าวันหรือเท่าไหร่นะ
สี่สี่สิบห้าวัน
อ๋อสิบห้าวันไม่ไม่ที่ที่ที่เราลงเนี่ยณตอนนี้ณถึงถึง
ใช่ กี่วันแล้วใช่ไหม
ครับ
ยังไม่ถึงค่ะ อีกสองอาทิตย์ค่ะ
อีกสองอาทิตย์นี้ประมาณสิบสี่วัน
ใช่
เนี่ยมันยังเป็นก้อนอยู่เลยอะค่ะเนาะ
ก็ยี่สิบ
ยี่สิบวันอืมยังเป็นยังเป็นได้เรายังได้กลิ่นขี้วัวอยู่ตอนเนี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้ยี่สิบวัน
อืม
แต่มันเยอะอ่ะเนี่ย มันก็เริ่มกินแล้วนะคะ
อันนี้
ข้างบนเนี่ย
อืม
เยอะมากแหละข้างในเนี่ย
อื
<laughs> คิดว่า
ม
นั่นน่ะ เห็นไหมพี่
อืมใช่ใช่ใช่
อย่างเยอะเลยอ่ะ แต่ตอนเนี้ยมันปัญหาที่ว่าขี้วัวเรา
อืม
กำลังจะ
ขี้วัวขี้วัวไม่พอ
ขี้วัวไม่พอ
เออขี้วัว
ใช่ใช่
ใช่
ขาดแคลน
เราก็เลยต้องใส่เยอะกว่าที่มันจะเป็น
อืมอาหารเสริมนอกจากขี้วัวนี่คืออะไรบ้าง
เศษผักค่ะ
เศษผัก
แต่ต้องเป็นผักที่เป็นผักเขาเรียกไงผักไม่มีกลิ่นนะคะ เหมือนกับไอ้พวกโหระพาอะไรอย่างเงี้ยใส่ไม่ได้
อืม
เราจะต้องเอาเป็นผักที่เป็นผักเหมือนกับพวก
ครับ
กะหล่ำปีผักกาดขาว
ผักกาด
ผักบุ้งผักอ่อนๆนะคะ
อืม ครับ
ผักอ่อนๆเอาเป็นเป็นแบบเอาเศษผักมาแล้วเราก็หั่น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  แล้วเราก็ค่อยไปฝังให้เขาแล้วเขาก็จะขึ้นมาทานเอง
อืม อ๋อ
ใช่ ก็เหมือนไงกะละมังเมื่อกี้อะค่ะ
ครับ
กะละมังกี้เราจะมีเศษกะหล่ำมีเศษผักกาดขาวอยู่
ครับเราเราเราต้องฝังไหมหรือว่าเราเอาแค่เอาโปะไว้เฉยๆครับ
แค่ขุดอย่างเงี้ยค่ะ แค่ขุดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ใส่ผักไป แล้วก็เอาดินกลบ
อืม ครับ
เขาก็จะมาทานของเขาเอง
อ๋อ โอ
แต่นี่เราไม่ใส่นะพี่เพราะว่ามัน
้
อัน
ยังมีขี้วัวอีกเยอะไง
อันนี้เราเพิ่งทำค่ะนี่
อืม อันนี้เว เวลาที่เราที่เรา เราเอาลงกระมังเนี่ย เราไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยใช่ไหมคือเอา เอาเฉพาะไส้เดือนมาลงใส่กับขี้วัวเลยเราไม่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 ต้องมีอะไรผสมเลยใช่ไหมครับ
ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องเราไม่ผสมอะไรเคยเลยค่ะ เราใช้ขี้วัวอย่างเดียวคือคือขี้วัวล้วนๆเลยอะค่ะ
อืม
ใช้ขี้วัวล้วนๆเลย แต่ขี้วัวของเรา เราจะต้องเอาไปแช่น้ำก่อนนะก่อนแช่น้ำล่วงหน้าหนึ่งอาทิตย์ก่อนที่เราจะแยกพันธุ์ปุ๋ย
อ่าครับ อืม
แยกพันธุ์ของไส้เดือนนะคะ เพราะว่าในขี้วัวมันจะมีก๊าซความร้อนของในขี้วัวเอง
เพราะว่า
ถึงจะเป็นขี้วัวเปียกเราก็ต้องเอาไปแช่แต่ดีที่สุดก็คือเราต้องเอาขี้วัวไปตากแดดก่อน
ครับ
เป็นขี้วัวแห้งแล้วก็เราเอาขี้วัวแห้งเนี่ยค่ะ ไปแช่น้ำ
ครับ
ไปแช่น้ำประมาณหนึ่งถึงสองวันก่อนนะคะ เพราะว่าเอ่อมันจะคลายความร้อน พอหลังจากนั้นเราถึงจะเอาขี้วัวนี่ค่ะมาใส่
อืม
แต่ต้องล่วงหน้าหนึ่งอาทิตย์นะ
ครับ
คือหมายความว่าถ้าเกิดเราจะทำอาทิตย์หน้าเราแยกไส้เดือน
ครับ
อาทิตย์นี้เราจะต้องเอาขี้วัวไปแช่น้ำ
อืมครับ
แช่น้ำไว้วันหนึ่งสองวัน แล้วก็เราก็มาพักไว้ และอาทิตย์หน้าคือเสาร์หน้าเราก็สามารถมาแยกพันพันไส้เดือนได้เลย ใช่
อืมครับ ขี้วัวเราต้องแช่น้ำไว้ไว้กี่วันนะฮะ
ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันค่ะ
หนึ่งถึงสองวันฮะเราใส่เต็มกระมังไหมขี้วัว
ค่ะ แล้วแต่เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากได้ปุ๋ยเยอะเราก็ใส่ขี้วัวให้เต็มกะละมัง
อืม
แต่ขี้วัวนี้มันยังเป็นขี้วัวที่ยังไม่แห้งเท่าไหร่นะคะเพราะว่า
อ่าเป็นอันนี้ยังใช้ไม่ได้
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่าขี้วัวแห้งอะของเราอะเราเราเตรียมที่จะต้อง ต้อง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 แช่ก่อน
อืมครับ คือปริมาณปุ๋ยกับปริมาณขี้วัวนี่จะสัมพันธ์กัน
ใช่ค่ะ ใช่
อ่าครับ เสร็จแล้วเราตั้งทิ้งไว้ สี่สิบห้าวัน ในสี่สิบห้าวันเราเราต้องทำอะไรไหมฮะ
ใน สี่สิบห้า วันนี้เราต้องมาดูนะคะว่าถ้าเกิดว่าขี้วัวของเราเริ่มแห้ง เราอาจจะมีการพรมน้ำ
อืม อืม
เพื่อให้มันได้มีเหมือนกับเออมีความชื้นนิดนึง
ครับ
ใช่ค่ะ รักษาไส้เดือนด้วย แต่ถ้าเกิดว่าดูแล้วว่าดินหรือว่าขี้วัวของเราอ่ะมันยังมันยังชื้นอยู่ก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะ
อืม
นี่คือกระมังส่วนอันนี้คือ
ดูดิ
อือฮึ
นี่
นี่มีอีกด้วย
แม่ ตอนที่ใส่ใส่แค่นี้เองนะ
อ๋อเหรอ
ใช่เนี่ยใส่แค่นี้เอง
ใช่ค่ะต่อหนึ่งกะละมัง
อืมก็
แต่พอ
มันขยาย
เนี่ยมันขยายนี่
มันขยาย
แสดงว่ามันขยายเร็ว
นี่ของ ขยายเร็วเนี่ย อันนี้ของกระมังหนึ่ง
อ๋อ ครับ
เท่าตัวเกินเท่าตัวอีก
อาหารมันหลักๆคืออะไร
ขี้วัว
ขี้วัวกับไอ้พวกผัก
ขี้วัว อ๋อครับ
เนี่ยค่ะ
ไอ้ ผักกาดขาว
น้องอันเอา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 ที่ร่อนมากระมังนี้จะต้องเป็นกระมังที่มีขี้วัวอยู่แล้ว
ผักกาดขาว อืม
เราก็จะเก็บ
อ๋อครับ
ไส้เดือนมาใส่ในกระมังที่มีขี้วัวรองรับ
อืม
แล้วเราก็จะแยกจากกระมังนี้นะคะ ไปแบ่งในกระมังอื่นอีก
อ๋อ
แล้วก็อันนี้คือเศษแต่เศษ
เศษ
ฮะ
นี้เราก็ไม่ทิ้งนะคะ
อืม ครับ
ก็ให้คุณตา
ครับ
ไปใส่สวน
เอาไปใส่ตามต้นไม้ในสวนได้
อ๋อเป็นปุ๋ยต่อ
อ่าไปใส่
ใช่ค่ะ
ที่ในเนี้ยค่ะมันจะมีไข่ของไส้เดือนเป็นเยอะมากเลยนะดูอย่างเงี้ยแต่เรามองไม่เห็นแล้วเดี๋ยวมันก็ไปเกิด
ไปใส่ต้นทุเรียน
อ
ก็
เนี่ย
พาไปใส่
ืม
มันหลงเหลือ
ที่ที่
อ้าว
ไปไง
ที่ต้นทุเรียน
นี่นี่คือเศษ เศษก็จะเทใส่ในกระมังนี้
ครับ
แล้วก็ นี่นะคะ แล้วก็ไส้เดือนเราก็จะใส่ในกระมังที่มีขี้วัวขี้วัวรองรับอยู่
อืม ครับ
บอบออื่นไม่ต้องแรง
นี่นะคะยังไม่ร่อน
เดี๋ยวมันเอา
อืม
ไส้เดือนจะเยอะอย่างนี้เลย
อ๋ออันนี้อันนี้คือที่เรายังไม่ร่อน
ยังไม่ร่อนค่ะใช่ค่ะ นี่คือยังไม่ร่อน
อ๋อ
ยังไม่ร่อน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาไส้เดือนในพวกนี้ออกก่อน
เปียกแบบ
อืม
นะคะแต่เดี๋ยวจะให้เด็กๆเขาร่อนดู
เยอะมาก
เยอะค่ะ เยอะเยอะ
โอ้เยอะ
เราใส่แค่ประมาณ เขาเรียกอะไรนะ เอ่อขยุ่มมือหนึ่งอะค่ะ
ครับ
ขยุ่มมือหนึ่งแต่
ถ้าตีแล้วว่าประมาณสิบสิบกว่าแม่
อืม ครับ
ต่อต่อหนึ่งกะละมัง
ไม่เกินเกิน
เกินเหรอ
ช่างถ้าช่างเป็นขีดน้ำมันกี่ขีดอ่ะ
ประมาณเกือบสองขีดนะคะ ก็น่าจะประมาณเกือบสองขีด
อืม เริ่มแรกก็คือเราใส่เข้าไปสองขีดต่อกะละมัง
ใช่ค่ะ
ครับ
สองขีดต่อกะละมัง แล้วก็ภายในระยะเวลากำหนดของเขาคือ สี่สิบห้า วัน สี่สิบห้า วันเราจะมาร่อนปุ๋ยนะคะ
ครับ
เราจะมาร่อนปุ๋ย สี่สิบห้า วันจากสองขีดมันก็เพิ่ม เพิ่มเกือบเป็นเท่าตัวหรือสองเท่าตัวของไส้เดือนเลย
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
เนี่ยพาลูกๆมาหัด
เออครับเด็ก
ใช่
เด็กๆได้ทำสวน
จัน ใช่ค่ะจันทร์ถึงศุกร์ก็เรียนออนไลน์
ครับ
เสาร์อาทิตย์ก็คือ เนี่ยค่ะ อย่างน้อยให้เขามา ให้เขามาเรียนรู้ด้วย ที่สำคัญคือ หยุดจากการ <laughs> เล่นโทรศัพท์ใช่ค่ะ
เล่นโทรศัพท์ <laughs>
แล้วก็เอ่ออย่างน้อยได้ห่างไกลโควิดด้วย
เนี่ยพร้อมร่อน
อ่าใช่ครับ ขั้นตอนที่ยากที่สุดคิดว่าที่เลี้ยงมาเนี่ยคิดว่าเป็นขั้นตอนไหนฮะที่ยาก
ขั้นตอนที่ยากเหรอคะ ก็น่าจะเป็นขั้นตอนที่เราจะต้องหาขี้วัวนี่แหละค่ะ
อืมครับ
เรื่องไส้เดือนไม่ยากนะคะ จะต้องหาขี้วัวเพราะว่าช่วงนี้ขี้วัวของเราคือเราเราใช้ขี้วัวของเราเอง
อ่าฮะ ครับ
ขี้วัวของเราเองแล้วก็ถ้าเกิดว่าบางทีมันก็ผลิตไม่ทัน พอไปตามเอ่อตามท้องตลาดขี้วัวก็เริ่มที่จะขาดตลาดเหมือนกันนะคะ
อืม อืมศัตรูของไส้เดือนที่ผ่านๆมาคืออะไรฮะ
ระวังคือมดค่ะ
อ๋อครับ
มดแล้วก็แต่ถ้าเกิดบ้านไหนไม่เลี้ยงไก่ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่เหมือนเราทำที่สวน
อืม
พอดีของคุณตาเขาเลี้ยงไก่ด้วย ก็เลยต้องระวังเป็นพิเศษคือไก่แล้วก็หนูแต่ดีที่ว่าสวนคุณตาเขาไม่มีหนู
อืม อ่าไก่หนู
แต่มีไก่ใช่ค่ะ
อืมครับ มีไก่ไก่กับมดต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ
ใช่ค่ะไก่กับมดใช่
อันนี้คือคือคือยังไม่ร่อนพร้อมร่อน
ใช่ค่ะนี่คือพร้อมร่อน
อันนี้คือสี่สิบห้าวันละ
ใช่ค่ะ
อืมครับสี่สิบ
มันจะเป็นอย่างนี้
แต่ว่าที่นี่บางทีมันไม่ถึงนะพี่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะว่า
ห้าวัน อืม
พื้นที่เราอุดมสมบูรณ์หรือเปล่ามันเร็วกว่าสี่สิบห้าวันอีกอะ
อืม อ
เนื้อืมันมันกินหมดแล้วอะค่ะเห็นไหม
ม อ๋อ
เนี่ยค่ะ
จากที่ว่า ขี้วัวเราเป็นก้อนอะ
ไอ้ขี้ขี้วัวก้อนๆเป็นสด
ใช่
ใช่
เป็นสดๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช
แล้วก็มันไม่มีกลิ่นละอันนี้มัน
่
อืม
กลายมาเป็น
เป็นขี้ไส้เดือนละ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ คือเป็นเป็นปุ๋ยไส้เดือนละ
เนี่ย ดูอะพี่เยอะมากเลย
อ
อืม
เห็นไหม
ืมใช่ โอ้เยี่ยมเยอะเยอะจริงๆ
เยอะเยอะมาก
เยอะค่ะเยอะ
อืมครับ
จากที่เราใส่แค่ประมาณนั่นแหละค่ะ
สองขีด
สองขีด
อ่าสองขีดประมาณสิบตัวได้ไหม
มันก็เกินค่ะเกิน
โอ้เยอะอะ
เกิน
ก็
เกินก็
เกินเกินสิบตัวอืม
ขยุ่มมือหนึ่งอะ
ค่ะขยุ่มหนึ่งขยุ่มมือ
ฮะ อ๋อแล้วมันก็จะเข้าไปบด
ใช่ค่ะ
ใช่มันก็จะกินไปเรื่อย
เนี่ย
อืม
แล้วดูเลยมันออกลูกออกหลานเต็มเลยอะ
ๆกินไปแล้วก็ถ่ายไปก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะ
โอ้ตัวใหญ่เนอะ
อันนี้ตัวใหญ่นี่น่าจะเป็น
เนี่ยค่ะ
เป็นเออพ่อแม่
พ่อแม่พันธุ์แล้วแหละ
มีมีมี
พันธุ์ได้
ใช่ใช่
ใหญ่กว่านี้ด้วยนะ
อ๋อ
ตัวใหญ่กว่านี้ก็มีค่ะ ตัวใหญ่กว่านี้บางทีเหมือนกับ เหมือนกับ
นี่มันเริ่มเล็กแล้ว
มันเป็นอะไรนะเขาเรียก
อืม
วัยเต็มเต็มที่ของมันนะคะ
อ่าครับ
เต็มที่วัยเต็มที่มันก็จะมีสีเข้มกว่านี้เหมือนกันนะ
อืมฮะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราทำเรา
เต็มที่
ทำรุ่นละกี่กะละมังครับ
โอ้ยมันแล้วมันแล้วแต่รุ่นนะคะ เพราะว่าหนึ่งกะละมังของเราอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถแยกไปเป็นสามกะละมัง
อืม อ๋อครับ
สามกะละมังนะคะหนึ่งกะละมังที่เราเพาะพันธุ์เนี่ยเราสามารถแยกเป็นสามกะละมัง ถ้าเกิดวันไหนที่เราสามทำสามกะละมังก็แสดงว่าได้เก้ากะละมัง ก็คือหนึ่งคูณสามไปเรื่อยๆอะค่ะ
อืม ครับอ๋อ ถ้าอย่างกะละมังหนึ่งอย่างเงี้ยเนี่ยเราสามารถทำเป็นปุ๋ยขี้ไส้เดือนนี้ได้กี่กิโลครับ
ประมาณสองกิโล เพราะว่าของเราอ่ะเราเราเราต้องเอาไปร่อนสองรอบพอร่อนสองรอบปั๊บความละเอียดความละเอียดของเนื้อปุ๋ยมันทำให้บางพอมันทำให้บางเบามันทำให้เบาอะค่ะมันทำให้เบาปั๊บ
อืมครับ ครับ อืม ครับ
หนึ่งกะละมังเนี่ยเราได้เกือบประมาณสองกิโลกว่าๆเพราะวันก่อนเราทำไปสามกะละมังอ่ะสามกะละมังเราได้เกือบเจ็ดกิโลเจ็ดกิโลนิด
อืม ครับ อืมสามสามกะละมังเจ็ดแปดกิโลนะ
ๆน่าประมาณนั้น ใช่ค่ะก็คือสองกิโลกว่าๆตีว่าเกือบสามกิโลอะค่ะต่อหนึ่งกะละมัง
อ๋อ อืมครับฮะ
ค่ะ
ตอนนี้เราขายเราขายจำขายปุ๋ยของเราเนี่ยกิโลเท่าไหร่
เราขายมีสองขนาดนะคะขนาดแรกคือเจ็ดร้อยกรัมเจ็ดร้อยกรัมเราขายถุงละสามสิบห้าบาท
ครับ ครับ
ถ้าเกิดสามถุงก็หนึ่งร้อยบาท
ครับ
แล้วก็ขนาดห้ากิโลห้ากิโลเราขายสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อืมสองร้อยห้าสิบบาทเท่าที่เอ่อได้รับผลตอบรับมาเนี่ยลูกค้ามารีวิวว่ายังไงบ้างฮะ
ผลตอบรับดีมากค่ะลูกค้าก็จะส่งภาพมาให้ดูนะคะบอกว่าต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับมาค่ะจากที่ว่าใบเขียวใบจะเป็นสีเหลืองหรือไม่ออกดอกอะไรเลยค่ะปรากฏว่าใส่ปุ๋ยของเราเข้าไปนะคะก็คือใบสวยงามมากใบจะแววแล้วก็ดอกก็จะสีสดสวยค่ะ
อืม อืม อ๋อครับผมฮะถ้าหากว่าใครต้องการสั่งสั่งปุ๋ยไส้เดือนที่ชื่อชื่อชื่อมีมีแบรนด์นี้ยังตอนนี้
มีแล้วค่ะมีแล้วนะคะเป็นมูลไส้เดือนบ้านสวนตาพินค่ะ
อ่าแบรนด์ อ่ามูลไส้เดือนบ้านสวนตาพินเข้าไปสั่งที่
ใช่ค่ะ ไปที่บ้านตาพินได้เลยค่ะ
อ่าครับหมายเลขโทรศัพท์ครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดสี่แปด สองสี่หนึ่งสองค่ะ
อ่าครับเดี๋ยวผมจะเอาไว้ใต้คลิปเนี่ยนะฮะเอ่อแล้วก็ทางเพจทางเพจเพจอะไรฮะ
ใช่ ค่ะ เออเป็นเพจบ้านเออปุ๋ยปุ๋ยไส้เดือนบ้านสวนตาพินค่ะ
ปุ๋ยไส้เดือนบ้านสวนตาพินนะครับเอ่อแล้วถ้าหากว่าใครต้องการที่จะเอ่อเรียนรู้เรื่องเรื่องการทำเอ่อปุ๋ยไส้เดือนหรือว่ามูลไส้เดือนเนี่ยเอ่อมีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ เออคำแนะนำก็คือหนึ่งต้องกล้าจับไส้เดือนก่อนค่ะ <laughs> ต้องกล้าจับไส้เดือนก่อนนะคะถามว่าช่วงแรกๆเราก็ไม่กล้าหรอกค่ะต้องกล้าจับไส้เดือนนะคะแล้วก็ต้องตั้งใจต้องตั้งใจเพราะหนึ่งบางคนอืมพูดง่ายว่าทำปุ๋ยอะค่ะเราไม่ได้ทำกับสิ่งที่สวยหรูนะคะ
อ๋อ <laughs> ต้องกล้าก่อน เออ ครับ อืม อืม
ต้อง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 ตั้งใจจริงๆค่ะต้องอดทนแต่ถามว่ายากไหมไม่ยากค่ะไม่เหนื่อยเลยเพราะว่าเราไม่ได้ทำกลางแดดเราทำในที่ร่มแต่คุณต้องมีความก็คือคุณต้องกล้าจับไส้เดือนแล้วคุณต้องทนกับกลิ่นขี้วัวให้ได้แค่นี้ก็ผ่านฉลุยแล้วค่ะใจต้องรักนะคะ
อืม อืม แต่ต้องรักนะครับโอเค
ใจต้องรัก
ได้กี่กิโลฮะเนี่ย
โอ้โหมันก็กี่กะละมังล่ะคะสิบหกกะละมังอะ
สิบหกกะละมังได้ประมาณ
สิบหกกะละมังเราตีว่าสิบหกคูณสามไปหกสามสิบแปดสิบแปดเท่าหนึ่งสามสี่สิบ
สี่สิบกว่ากิโล
เป็นกิโลไม่ใช่สิอันนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่
สี่สิบถุงหรือยังไงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว สิบ สิบหกคูณสองคูณสามกิโล สิบหกคูณสามได้แหละเพราะว่ากะละมังหนึ่งมันสามกิโลสิบหกคูณสามได้ค่ะสี่สิบ
อืม อ๋อประมาณสี่สิบกิโล
ใช่ค่ะ
โอ้ ได้หลายบาทนะงวดนี้นะ
<laughs>
<laughs>
ส่งตามออเดอร์เลยค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ส่งเออส่งตามออเดอร์
เยอะแยะน่าเกลียดมากอ่ะ
ครับ
นี่ค่ะ นี่คือหนึ่ง
โอ้ยแน่นมากเลยนะพี่ดูดิ
โอ้ย โอ
นี่คือหนึ่งกะละมังเราแยกให้ดูนะคะ
้
แล้วดูตัวเล็ก
มันมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ อันนี้เป็นลูกนี่เป็นกะละมัง
อืมใช่
ซึ่งหนึ่งกะละมังนี้ถามว่าเราล่อนเราล่อนเสร็จยังยังนะคะ
อืมอันนี้คือยังไม่ยังไม่เสร็จ
<laughs> ยังไม่เสร็จนะคะแต่ไส้เดือนเราคือแยกไว้ให้ดูว่าเนี่ยค่ะ
ครับ อื
มันจะได้ปริมาณปริมาณประมาณนี้
ม ครับโอ
นี่ค่ะ
้
ๆขยายพันธุ์เร็วมาก
เออขยายพันธุ์เร็วมากมัน
เห็นไหมคะมีทั้งทั้งตัวเล็ก
แสดงว่ามันกินเก่งนะไอแอฟริกาอะไรนะ
ใช่ ค่ะ
ใช่
night อะไรนะ African
Night Crawler
nightcrawler
อืมหนึ่งกะละมัง
African nightcrawler อ่า
ใครที่แบบอยากจะทดลองไปเลี้ยงอ่ะ
คือยกกระมังอ่า
ใช่
ยกถ้าถ้าขายยกกระมังไปกระมังเท่าไหร่ครับ
กะละมังสามร้อยห้าสิบค่ะ
กระมังสามร้อยห้าสิบอ่า
ใช่ค่ะ เป็นกะละมังเป็นกะละมังนี่นะคะ
สำเร็จรูปสำเร็จรูปไปเลย
ใช่ค่ะสำเร็จรูปสำเร็จรูป
อ
นี่นะคะสำเร็จรูปเลย
ืมครับผม ถ้าจะไปขยายก็ไปขยายเอาเองเลย
ใช่ค่ะกะละมังสามร้อยห้าสิบก็หนึ่งกะละมังนี้สามารถไปแยกได้อีกสามกะละมัง
อ๋อแล้วก็แยกไปได้เรื่อยๆเลยต่อไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วคุณก็แยกไปเรื่อยๆแยกไปเรื่อยๆ
อืม อ๋อโอเค
แล้วแต่ปริมาณของขี้วัวเท่านั้นเอง
เอ้ย อ่าครับน่าสนใจนะเนี่ยเรื่องกระมังเนี่ย
ใช่ค่ะ
ครับนี่ก็คือเรื่องราวของ การเลี้ยงไส้เดือนแล้วก็ทำปุ๋ยไส้เดือนจากคุณจ๋านะฮะพี่จ๋าสุพินาแก้วทองคงนะครับที่ทรายขาวโคกโพปัตตานีนะฮะถ้าว่าใครต้องการที่จะสั่งปุ๋ยไส้เดือนไปทดลองใช้ก็ตามเพจหรือว่าตามหมายเลขโทรศัพท์เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้นะครับแล้วก็ถ้าว่าต้องการที่จะเรียนรู้นะฮะสามารถโทรไปตามเบอร์นี้แล้วก็ ทักเข้ามาทางเพจได้นะครับใช่ไหมฮะพี่จ๋าครับผม
ใช่ค่ะใช่ยินดีค่ะ
นะครับขอบคุณมากที่ติดตามชม march tv นะครับ
เดี๋ยวจะส่ง เดี๋ยวจะส่งโลโก้ไปนะคะ มันจะมีเบอร์โทรไว้ให้
โอเคครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ